เจอมะม่วงป่าทุกคนคิดถึงสมัยเป็นเด็กมากเลย วันนี้ปิ่นก็เลยจะพาทุกคนอ่ะไปเก็บมะม่วงป่ากับปิ่นนะ เป็นผลไม้ที่สมัยตอนเด็กๆอ่ะพ่อกับแม่อ่ะชอบพาไปเก็บในฤดูอย่างนี้เลย ตอนที่ใกล้เปิดเทอมอย่างนี้นะคะ ก็คือมะม่วงป่าของเขาจะสุกแล้วก็จะหล่นลงมาอยู่ใต้พื้นอย่างเนี้ย แล้วก็เป็นผลไม้ชนิดเดียวเลย ที่ตอนอยู่บนดอยอ่ะปิ่นได้กินก็คือเป็นมะม่วงป่าอย่างนี้นะ ลูกของเขาจะเล็กๆจิ๋วๆ รสชาติของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของมะม่วงป่าเลย รสชาติของเขาเวลาที่สุกแล้วก็เต็มที่นะ รสชาติของเขาจะหวานมากทุกคน หวานสุดๆไปเลยนะ แล้วก็มีกลิ่น แล้วก็รสชาติของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ เนื้อของเขาจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่เลย ลูกเล็กๆอย่างเนี้ยทุกคน กลิ่นของเขาหอมมาก แล้วต้นเนี้ยต้นใหญ่มาก มันเป็นระหว่างทางที่ปิ่นจะไปเก็บเห็ดนะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ปีที่แล้วอ่ะไม่มีเลย ปีเนี้ยออกเยอะมาก แล้วตกอยู่ใต้ต้นอ่ะ หล่นลงมาเนี่ยเต็มพื้นเยอะมากเลยนะ ทำให้ปิ่นอ่ะหวนคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กๆ แล้วก็พ่อกับแม่พาไปเก็บมากเลย นี่ นี่ต้นของเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นมะม่วงป่านะ เหมือนจะไม่มีใครมาเก็บเลยอ่ะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านปิ่นมาก อยู่หลังบ้านเฉยๆเลยอ่ะ ก็คือขับรถไปแค่ไม่กี่นาทีก็คือเจอมะม่วงป่าแล้ว โอ้โหทุกคน ผลของเขาออกเยอะมาก ปิ่นก็เลยจะลงไปเก็บใต้ต้นของเขาหน่อยนะ ใต้ต้นของของมะม่วงต้นนี้นะ ก็คือหล่นลงมาเยอะมาก สารภาพกันมาดีๆว่าสมัยตอนเป็นเด็ก หรือว่าสมัยตอนอยู่บนดอย หรือว่าใครที่เคยกินมะม่วงป่ากันบ้างคะ รสชาติเป็นยังไง อร่อยกันไหม ปิ่นได้เป็นเต็มถุงเลยนะทุกคน แล้วก็กลับบ้านกันค่ะ